สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มสรพงษ์ใจล่ากับดวงประจำสัปดาห์ สัปดาห์แรกของปี หกสิบ นะครับ สองห้าหกศูนย์ นะครับ เทปนี้ก็เป็นเทปของวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือการพบกันครั้งแรกใน ปีละกานะครับ เป็นปีละกาปีไก่แล้วนะครับ แน่นอนครับเมื่อย่างเข้าปีละกาเราก็ต้องพูดถึงปีชงนะครับ ซึ่งปีชงเนี่ยผมต้องบอกว่าบางเทปผมต้องขออภัยนะครับ ในเมื่อเอ่ยชื่อปีผิดที่จะเป็นปีชงนะครับ ปีชงเนี่ยก็จะมีร่วมกัน สี่ ปีก็คือปี เถาะนะครับ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การชงนะครับ ปีเถาะ ปี อ่าละกา มะเมีย แล้วก็ปีชวดนะครับ เฉาะ อ่า ไม่ใช่ดิ เถาะละกา มะเมีย ชวดนะครับ เขาเรียกว่า จะชงนะครับ เต็มๆเลยทุกเรื่องนะครับ ต้องระมัดระวังตัวเป็นที่สุดก็คือปีเถาะนะครับ ส่วนนะครับ อาจะระวังตัวเรื่องอะไรนั้น ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ไปดูนะครับ เทปของ อ่า ยิปซี นะครับ สิบสอง นักกษัตริย์ของผมอาจารย์หนุ่มนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า มีไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สดนะ แล้วก็ บันทึกอยู่ใน YouTube นะครับ ไลฟ์สดนั้นจะเป็นรู้สึกจะเป็นวันวันเสาร์ช่วงบ่ายนะครับ วันเสาร์ช่วงบ่ายนะ อ่า แล้วก็ ก็จะมีไลฟ์สดในเรื่องของการดูดวงนะครับ ท่านที่ใดที่อยากจะดูดวงได้ อ่า อยากจะ ดูดวงได้ก็แอดไปที่เฟซของผมอาจารย์หนุ่มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดูดวงกันนะครับ ในในใน Facebook นะครับ ในช่วงไลฟ์สดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าช่วงไหนที่คนอยาก อยากให้ผมไลฟ์สดมากที่สุดก็คือต้องโหวตเข้ามานะครับ โหวตเข้ามาว่า อยากเห็นไลฟ์สดผมช่วงไหนนะครับ ที่คุณอยากจะดูดวงง่ายๆนะครับ เออนะพิมพ์เข้ามานะครับ ดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะครับ และก็ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์นะครับ อ่าหนึ่งที่เรากำลังจะเดินทางไปที่ อ่าวัดป่าคำชะโนดนะครับ ต้องบอกว่าไปสักการะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโดยเฉพาะ องค์พ่อปู่ศรีสุโธมหาเทพนาคานะครับ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ มหาเทพ นาคีนะครับ ต้องบอกว่านะท่านใดที่อยากจะไปกับผมนะครับ โทรมาสำรองที่นั่งล่วงหน้ากันได้นะครับที่นี่ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ท่านละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เดินทางไปในวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับกับวันที่ กลับถึงกรุงเทพวันที่ สิบหก มกราคมนะครับตอนเช้ามืดเลยนะครับเช้ามืดของวันที่ สิบหก คุณสามารถกลับไปทำงานต่อกันอย่าง ไม่เสียงานเสียการนะครับและงานนี้ผมได้บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมารวมทั้งองค์พระพิฆเนศแล้วนะครับ เพื่อเปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาสมบัติให้กับ คุณผู้ชมนะครับที่ร่วมเดินทางไปกับผมนะครับรีบจองด่วนนะครับเหลือเหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งแล้วนะครับ รีบจองด่วนเลยทีเดียวนะครับ กับการเดินทางนะครับแสวงบุญเสริมทรัพย์เสริมโชคเสริมลาภนะครับเปิดโชคเปิดลาภเปิดขุมทรัพย์นะครับเพราะว่าพญานาคท่านเฝ้าขุมทรัพย์อยู่นะครับใครที่จะมีบุญไปกับเรานะครับไปกราบสักการะสังขารหลวงตามหาบัวนะครับไปไหว้นะครับอองค์พระนอนนะครับนะยาวถึงยี่สิบเมตรนะครับอันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครนะครับสนใจก็โทรมาจองกันล่วงหน้าที่วัดป่าภูอ่าอ่าที่นี่นะครับเราจะพาไปไหว้ที่วัดป่าภูก้อนด้วยนะครับ ที่พักโรงแรมค่าอาหารรวมอยู่ใน ห้าพันห้าร้อย บาทนี่แหละครับ เอาละครับคุณผู้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง สำหรับวันนี้เรามาตรวจเช็คดวงชะตาของท่านที่เกิดในวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ราหูนะครับราหูบางท่านวันอะไรเนี่ยนะครับก็วันพุธกลางคืนไงนะครับ ใครเกิดวันพุธกลางคืนนะครับต้องบอกว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่สงสัยนะครับคุณผู้ฟังว่า เอ๊ะนะครับหนูเกิดวันจันทร์นะ แต่เกิดหลังเที่ยงคืนนะครับตีเป็นวันจันทร์นะฮะเพราะว่าเป็นคืนวันอาทิตย์ อันนี้นะครับผมชี้แจงให้ทราบก่อนว่าคุณเกิดถ้าตามหลักโหราศาสตร์แล้วนะครับอันนี้คือตามหลักโหราศาสตร์นะครับ คือวัน อาทิตย์นะครับเย็นวันอาทิตย์เลยเที่ยงคืนแล้วเราไม่นับเป็นวันจันทร์ นะครับนับเป็นวันอาทิตย์จนกว่าจะถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีนะครับหกโมงเป้งเปลี่ยนวันจันทร์เลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือเอาเรื่องราวของการนับวันและเวลาเขาเรียกว่าตัดวันนะครับ ท่านที่ ดูคลิปของผมแล้วบางท่านงงว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยหนูหนูเกิดวันไหนผมเกิดวันไหนนะครับ เย็นของวันเสาร์แต่ไปคืนของวันเสาร์แต่ไปคลอดตอนตีหนึ่งห้าสิบห้าหนูผมเกิดวันอะไรเป็นวันอาทิตย์หรือไม่นะครับคุณคือวันเสาร์ นะครับ ผมเกิดวันเสาร์นะครับ อ่า ตอนเวลาตีห้าสามสิบนะครับ ตอนตีห้าสามสิบ อ่าเกิดในช่วง เช้านะครับ ผมถามว่าเช้าวันเสาร์ไหม เขาบอกใช่เป็นเช้าวันเสาร์ นะครับ อ่าแต่เป็นเย็นของวัน วันศุกร์ คุณก็ยังอยู่ในวันศุกร์อยู่ดี ยังเกิดอยู่ใน วันศุกร์อยู่ดีนะครับ อันนี้คือผมต้องชี้แจงให้ทราบก่อนว่านี่คือหลักของการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ ท่านที่เกิดในวันต่างๆ เรามาดูกันเลยครับว่าดวงของคุณในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ นี่นะครับ คุณได้ไพ่ Strength นะครับ โอ้โหนะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าดวงของคุณในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นช่วงที่สุดยอดเลยนะครับ คุณกำลังเป็นคนที่สำคัญนะครับ ออกเรี่ยวออกแรง คุณเป็นคนที่เก่งมีพลังนะครับ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ นะครับ ได้อย่างสวยงามนะครับ เพราะความสามารถของคุณนั้นล้นเหลือเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ต้องมีความมั่นใจ ต้องมีความอดทน ต้องมีความมานะพยายาม พอสมควรคุณผู้ฟังนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ คนวันอาทิตย์นั้นนะครับ อ่า เป็นคนที่นะฮะเก่งนะครับ เป็นคนที่คิด ทุกอย่างก้าวหน้านะครับ แต่ให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนนะครับ ระวังในเรื่องของความรีบเร่งเกินไป จะเสียหายครับ การเงินครับของคนวันอาทิตย์นั้นช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่า โอ้งานดีเงินก็ดีด้วยนะครับนะการเงินก็เรียกว่าเข้ามากันแบบไม่ขาดสาย นะครับ การเงินดีนะครับ มีเข้ามานะครับ รับรองว่าช่วงนี้ไม่จนครับ คนเกิดวันอาทิตย์ นะรับปีใหม่เลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ สำหรับเรื่องของครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะทำงานมากเกินไป หรืออาจจะเป็นคนเก่งมากเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งบางทีนั้นอาจจะลืมในการเอาใจใส่ครอบครัวต้องหมั่นดูแลด้วยนะครับ และเรื่องของคนที่ยังโสดครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า พยายามนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็พยายามอย่าเก่งเกินผู้ชายนะครับ เพราะไม่มีผู้ชายคนไหนชอบผู้หญิงเก่งจริงไหมนะครับ หรืออาจจะชอบก็ได้แต่นะครับ คุณก็จะได้ผู้ชายประเภทที่แบบว่า อืม ยังไงดีล่ะ เป็น เป็น เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยทำอะไร ให้ผู้หญิงทำเลี้ยง อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นไปได้นะครับ แต่ทีนี้ ในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดนั้นต้องบอกว่า อ่า คุณนะครับ จะเจอคู่ที่เหมาะสมกับตัวคุณเองนั่นเองครับ แต่พยายามอย่าใช้อำนาจของเราไปข่มเขาครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ดวงของท่านเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ Queen of Cup นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์นั้นช่วงนี้ ดวงของท่านค่อนข้างจะเด่นนะครับ ในเรื่องของการรอคอยนะครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการ รอคอยอย่างเช่นบางคนเนี่ยกำลังรองานนะครับบางคนอยากจะได้งานอยากจะลาออกรอไปก่อนดีไหมนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยยังไม่เหมาะกับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆยังไม่เหมาะกับการที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆนะครับท่านที่อยากจะลาออกจากงานอึดอัดเหลือเกินนะครับไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้มีอะไรก็ทำไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับการเงินในช่วงนี้อยากจะลงทุนไหม นะครับต้องบอกว่าสต็อปไว้เลยนะครับหยุดเอาไว้ก่อนสัปดาห์นี้ยังลงทุนไม่ได้ลงทุนไปก็เสียหายนะครับ ส่วนในเรื่องของครอบครัวนะครับความรักช่วงนี้ก็ต้องระวัง ในเรื่องของความผิดหวังนะครับเพราะว่าอะไรเราเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับและมักจะมองนะครับเห็น แต่ความผิดของคนอื่นหรือคนที่คน คนที่เรารักนะครับแต่ มักจะมองไม่เห็นนะครับใน ในความรักของเขาเพราะว่าอะไรเรามองแต่ในมุมของเรานั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่ยังโสดครับช่วงนี้ก็ต้องรอไปก่อนครับเนื้อคู่ยังไม่เข้าเนาะนะครับอ่ะมาดูท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับเห็นไหมฮะมีช่อมะกอกด้วยนะครับก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ย การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะไปได้สวยเลยนะครับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆการเปิดร้านรวง หรือนะครับท่านที่ทำอาชีพในเรื่องของการโรงแรมนักแสดงดารา นะครับช่วงนี้ท่านที่เกิดวันอังคารจะได้รับงานที่ดีจะมีคนมอบหมายสิ่งดีๆมาให้คุณอาจจะได้ลาภลอยอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวการเงินครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับได้จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆได้เงินมาจากงานที่คุณทำและสิ่งที่คุณปรารถนาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับสำหรับเรื่องครอบครัวนั้นต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์รักกันดีที่สำคัญที่สุดนะครับคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาท่านท่านที่มีครอบครัวแล้วก็ระวังจะมีตัวน้อยนะครับหรือว่าน้องน้องขึ้นมาอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญครับท่านที่ยังไม่มีคู่หรือท่านที่ยังโสด ก็ให้ระมัดระวังครับนะเพราะว่าอาจจะมีนะครับคนที่กำลังมองมองคุณอยู่นะครับแต่มากกว่าหนึ่งคนนะฮะเพราะฉะนั้นเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเพราะเราเลือกได้ครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธ เรามาดูเลยนะครับ พุธกลางวันได้ไพ่ใบนี้ครับ นะครับ Page of Swords นะครับ Page of Swords นะครับ Sword ตัวนี้คือหมายถึงดาบไม่ใช่ซอสแม็กกี้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้อง ต้องค่อนข้างจะ การทำงานก็มีอุปสรรคนะครับจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่า ใจร้อนนะครับอย่าวู่วามเพราะมันทำให้คุณรำคาญ นะครับเมื่อรำคาญไปก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ ทำให้เกิดปัญหาในชีวิตนะครับคิดที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องไม่กลัวอุปสรรคนะครับต้องไม่กลัวอุปสรรคนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะครับ Page of Swords นะครับ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องเข้มแข็งนะครับแล้วก็มองข้ามบางเรื่องข้ามไปได้ก็ข้ามไปเถอะนะครับเพราะปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกนั้น เราไม่ใช่ว่าเราต้องแก้ทุกเรื่องนะครับบางเรื่องต้องปล่อยไปนะครับ การเงินครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ตัวคุณเองนะเก็บเงินไม่อยู่นะนะครับได้เงินมาก็มักจะต้องจ่ายไปได้เงินมาก็มีปัญหาในเรื่องของการเก็บนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับให้ระมัดระวังเรื่องของการเก็บเงิน นะครับระมัดระวังในเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายการเงินให้ดีกันแล้วกันนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของความรักครับช่วงนี้ความรักครอบครัวนะครับ ก็ คนในครอบครัวนะครับ อย่างเช่นนะครับบุตรหรือภรรยานะครับจะมีอาการเจ็บป่วยนะครับหรือมีปัญหาจุกจิกภายในบ้านนะครับทำให้คุณยุ่งยากรำคาญใจ หงุดหงิดก็พยายามทำให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะบางทีเราอาจจะหงุดหงิดมาจากข้างนอกแล้วมาโวยวายคนที่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าอารมณ์เย็นไว้ก็จะเป็นการดีครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับดวงของคุณเป็นอย่างไรนะครับ นะในสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ มีดาวการงานคือ Queen of Queen of Wands นะครับ Queen of Wands หรือ of Wands นะครับ เป็นราชินีนะครับเป็นราชินีถือไม้เท้าหรือถือคทานั่นเองนะครับเป็นตัวแทนแห่งงานครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถามว่าการงานดีไหมดีครับ การงานกำลังจะประสบความสำเร็จการงานที่คุณคิดไว้ กำลังจะผ่านไปได้ด้วยดีอุปสรรคและปัญหานั้น ต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนแต่ตัวคุณเอง จะต้องเหนื่อยสักหน่อยครับคุณผู้ชม เหนื่อยกันสักนิดนึงนะครับแต่พอผ่านไปได้แล้วนะครับผมเชื่อได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องนะครับ ประสบความสำเร็จ นะครับ เพียงแต่ตัวคุณเองนั้นนะครับ ต้อง ทำอะไรมีแบบแผนนะครับอย่าโฉงชางไม่ใช่ว่าคิดทำอะไรก็ทำเลยไม่ใช่นะครับ นะ การเงินครับช่วงนี้ต้องบอกว่าการเงินดีมากๆเลยนะครับการเงินจะมีเงินทองนะครับไหลมาเทมานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเพราะฉะนั้นการเงินช่วงนี้ดีครับ เรื่องครอบครัวครับช่วงนี้ต้องบอกว่านะฮะแนวหลังแนวหลังยังคอยนะว่ามีกำลังใจจากครอบครัวการทำงานของคุณจึงประสบความสำเร็จได้ง่ายๆนะครับส่วนในเรื่องของความรักหรือคนที่ยังโสด คุณจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า หรือ ตำแหน่งหน้าที่การงานของสูงกว่าคุณนั่นเองครับ เรามาดูท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับวันศุกร์เป็นอย่างไรนะครับ วันศุกร์ได้ไพ่ใบนี้ครับ เห็นไหม นะครับ Age of นะครับ Age of Pentacle นะครับโอ้โหนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังจะได้เงินก้อน คุณกำลังจะได้สิ่งดีๆในชีวิตนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ กำลังจะไหลมาเทมากำลังจะเข้ามาสู่ โชคชะตาของคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ตัวคุณเองช่วงนี้ มันนะครับทำคุณงามความดีนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับอยากจะทำอะไรในสัปดาห์นี้ให้เร่งทำนะครับเพราะว่า สัปดาห์นี้คุณกำลังจะพิชิตชัยนะครับความสำเร็จในตัวคุณเองนั่นเองครับ ในเรื่องครอบครัวครับต้องบอกว่าช่วงนี้ ครอบครัวของคนวันศุกร์นั้นนะครับ ออยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับการเงินหมุนเวียนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักที่ยังโสดนั้นช่วงนี้ก็ยังครองตัวเป็นโสดต่อไปนะครับ งานของคนวันศุกร์เนี่ยผมอิจฉาเหลือเกินนะครับเพราะเขาบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยงานสุดยอดเลยนะครับงานดีมาก สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ใบนี้ครับทีโลแพนนะครับทีโลแพนหมายถึงอะไรครับไพ่สังฆราชนะครับ แม่ช่วงนี้อะไรอะไรก็ดูดีนะครับ อะไรอะไรก็ดูดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสอดส่องดูแลนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์ นะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องในเรื่องของการงานต้องบอกว่าเจ้าเจ้านายรักมากนะครับแล้วก็ คอยดูแลคอยสอดส่องความเป็นอยู่ของเราเป็นอย่างดีอย่าเข้าใจผิดว่าท่านจับผิดไม่ใช่นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้โชคลาภถึงเวลาแล้วที่คุณจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยนะครับให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับที่สำคัญครับการงานของคุณนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่อย่านะครับ อย่าเขาเรียกว่าใจร้อนนะครับเพราะถ้าใจร้อนออกไปนะครับมันก็ไม่ได้เรื่องแต่ถ้าค่อยคิดค่อยทำนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับชีวิตหรือการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ในเรื่องของการเงินครับในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับการเงินของคุณเองมักจะนะครับ ไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองนะครับอยาก ได้อะไรนะครับหรือนะฮะการเงินก็เข้ามานะครับไม่มีการ ขัดสนแต่ประการใดโอ้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ช่วงนี้ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาบางทีบางครั้งอาจจะมีปะทะคารมกันบ้าง นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาลิ้นกับฟันนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้คุณใจเย็นแล้วก็ตั้งใจสวดมนต์ครับเพราะผลบุญกำลังจะส่ง สำหรับที่สำหรับท่านที่ยัง ยังโสดนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับจะมีผู้ใหญ่อุ้มสมเขาเรียกว่าเทวาอุ้มสม คุณจะเจอนะครับคนที่ถูกใจคุณกำลังจะพบกับคนที่ใช่สำหรับตัวคุณเองนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนหรือวันราหรือวันราหูอ่ะได้ไพ่ใบนี้ครับว้าวสุดยอดเลย The Wheel of Fortune ครับไพ่ที่บ่งบอกถึงเรื่องของ โชคชะตานะครับไพ่ที่บ่งบอกถึงเรื่องของ นะครับโชคลาภนะครับเพราะช่วงนี้คุณกำลังจะเป็นคนที่มีลาภ นะครับมี ความสุขนะครับเขาบอกว่าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยจะมีลาภก้อนใหญ่ ในเรื่องการงานครับคุณจะได้รับโชคดีและอาจจะได้รับงานใหญ่ๆถูกมอบหมายให้ทำงานใหญ่โครงการดี นะครับ แล้วก็ สำหรับเรื่องของการเงินคุณจะได้ลาภก้อนโตนะครับซื้อหวยเสี่ยงโชคก็อาจจะประสบความสำเร็จหรือถูกหวยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปนะครับ ในเรื่องของครอบครัวแล้วก็คุณอาจจะได้มีบุตรนะครับหรือ ต้องบอกว่ามีโชคในเรื่องของการ ได้แต่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสมหวังในทุกทุกอย่างที่คุณคิดนะครับสำหรับคนที่คุณรักหรือท่านที่ยังโสดต้องบอกว่าคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่อย่างแท้จริงนั่นเองครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์ของวันที่เจ็ด นะครับ ของวันที่เจ็ดเดือนอะไรครับเดือนมกราคมนะครับ ท่านที่ดูรายการนี้นะครับต้องบอกว่า ตัวคุณเองนะครับเกิดวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผม ไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องเกิดวันนั้นเลยนะครับ แต่ผมหมายถึงนะครับ คนวันที่คุณเกิดคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เกิดวันไหนก็ได้วันที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับคุณผู้ฟัง ดูคำพยากรณ์ไปตามนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคำพยากรณ์นั้นคือเหตุที่คุณทำมาแต่อดีตมันคือผลของปัจจุบัน นะครับแต่ผล เหตุในวันนี้นะครับก็คือผลของอนาคต นะครับอยากจะบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะตัวเรานะครับ ตัวเราเท่านั้นแหละครับเป็นผู้กำหนด นะครับว่าอะไร ดีหรืออะไรไม่ดีนะครับทำไมเราต้องไปทำในสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับในเมื่อชีวิตของเราเลือกได้ เราทำไม่ดีในวันนี้ผลก็มาไม่ดีในวันหน้า เราปลูกผลไม้พิษในวันนี้ พอมันออกผลมามันก็เป็นผลไม้พิษอย่างที่เราปลูกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ